นี่มันเกิดขึ้นตอนเราไม่อยู่เหรอ
พวกเราจะทำยังไง
ไปที่ไหนสักแห่งที่เราจะได้อยู่ด้วยกันและกินคัพเค้กเยอะๆว้าวเย้สุดยอดฉันรักที่นี่
ว้าว ว้าว เพื่อหาข้อมูลการพัฒนาโพนี่ใต้น้ำในระยะแรกและ
<laughs> ค้นคว้า
My little pony, my little pony My little pony ฉันเคยสงสัยว่าเพื่อนกันเป็นเช่นไร My little pony จนพวกเธอเข้ามาได้มนต์ในหัวใจ
ออกผจญภัยด้วยกัน
ด้วยใจอันงดงาม
ซื่อตรงมั่นคงแบ่งปันความดี
ไม่ใช่เรื่องง่ายได้
แต่ด้วยเวทมนต์ทำให้เป็นจริง
เราคือ My Little Pony เธอรู้ไหมว่าพวกเธอคือเพื่อนแสนดี
My Little Pony Friendship is Magic.